โจรหนุ่มดวงจู๋ คุณแม่ใจกล้าสู้เพื่อลูก โจรหนุ่มต้องยุติอาชีพแสนรักก่อนกำหนด หลังถูกคุณแม่ยิงสู้เพื่อปกป้องบ้านและก็ลูกๆ เด็ก 4 รายที่มีอายุตั้งแต่ 7 ขวบลงมา ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ INDIANAPOLIS กับคุณแม่ เมื่อคุณแม่ได้ยินเสียงคนพยายามแอบเข้ามาในบ้านกลางวันแสกๆ ไมเคิล ฮอว์กินส์ โจรดวงจู๋วัย 19 ปี ได้แอบเข้าบ้านหลังเนี้ยขณะที่พกพาอาวุธ เมื่อคุณแม่พบเจ้าโจรภายในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะยิงเขาเสียชีวิต เพื่อนบ้านยังเห็นชายอีก2 รายรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ เหตุการณ์นี้เป็นการยิงป้องกันครั้งที่2ของวันใน INDIANAPOLIS ในวันนั้น ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกัน เดริก จอห์นสันวัย 18 ปี ก็ถูกเจ้าของบ้านหลังหนึ่งยิงเสียชีวิตหลังบุกเข้าไปขโมยของในบ้านของเขา